นี่เป็นวินาทีแหกด่านนะครับของรถตู้ขนยาบ้า นี่เป็นวินาทีแหกด่านนะครับของรถตู้ขนยาบ้า12ล้านเม็ดฝ่าวงล้อมตำรวจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเมื่อเช้ามืดของวันที่19กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจปส.นะครับขับรถกระบะปิดบล็อกรถตู้ที่เติมน้ำมันนะครับแต่คนขับรถตู้พุ่งชนหลบหนีแต่ท้ายสุดก็ไปไม่รอดนะครับตามจับได้ที่บ้านวังลานตำบลผานกเค้าอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยพร้อมยาบ้า24กระสอบ12ล้านเม็ดผู้ต้องหา2คนนะครับสารภาพว่าขนยาบ้ามาหลายครั้งแล้วโดยรับมาจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับที่เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเป็นวินาทีที่เรียกว่าความเป็นความตายได้เลยทีเดียว เมื่อมีข่าวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังในทันทีนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ได้เลยครับ